สวัสดีครับผมเฮียชาไทรถแห่ครับ วันนี้เราจะไปเขาค้อกันครับ ทีมงานไทรถแห่มีอาจารย์กรครับอาจารย์กร
สวัสดีครับ
ไปไหนครับวันนี้
ไปเขาพนมรุ้งครับวันนี้
เขาพนมรุ้งนะครับ
ไม่ใช่เขาค้อภูทับเบิกไปเที่ยวกับทีมงานไทยรถดีนะครับ
ไทรถดีครับ อันนี้ใครครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ เอิร์ธครับผมเอิร์ธครับครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ใครครับทำหน้าที่อะไรครับ
ผมครับผมเล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์ครับ <laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกครับหน้า
มือกลองครับ
มือกลอง
นี่มือมิกผมชื่อเหลิมครับเหลิม
ชื่อ
โอ้
เฮ้ยเสื้อเหลืองเลยอ่ะ
แปลกประหลาดกว่าเพื่อน
อันนี้ใคร
สวัสดีค่ะเปิดที่เอกเป็นชลาทิศค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่
ภูกระดึง ไม่ได้วะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่
แนะนำตัวดิ
ปตทครับเทพ
คนหนึ่งแนะนำตัวอีกคนหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย ชื่ออะไรวะ
ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงพี่
ไปถึงนู่นก็ประมาณ8 โมง 9 โมงครับประมาณ9 โมง
9 โมงฝ่า
9 โมงฟ้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปบ่อกุ้งค่ะ
โอ้จบเลยครับแยกย้ายครับแยกย้าย
ไม่เอาเย็นๆหน่อย
ใส่น้ำแข็งมาแล้ว
ไอ้ที่ข้างใจ
ครับผมแจกจ่าย
แจกจ่าย
กาแฟ
เรื่องเนี่ย
นวลอาจารย์จรครับอาจารย์จร เดี๋ยวนี้หัวเริ่มใสนะครับ
ไอ้เกี่ยวนะครับ
เป็นเขาเรียกบ่วงกรรมครับบ่วงกรรม
ไม่ใช่บ่วงกรรมครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับแผนที่ประเทศไทย
เป็นที่ประเทศไทย
เป็นแบบเกาะ
อันนี้เป็นเขาหัวโล้น
ใช่ครับแบบเกาะเกาะสมุยแบบนะครับ
อ๋อ
เกาะช้าง
ช้าง ครับเดี๋ยว เตรียมเดินทางต่อครับทีมงาน นะครับตอนนี้เราก็มาถึงภูทับเบิกแล้วครับ นี่เป็นหมอกครับ วันนี้เขาบอกว่าไม่มีทะเลหมอก ทีมงานเรา มานั่งรอ นี่การเกมมือมิกครับมือมิก เราชิบหาย
อะไรเขาบอกยังทำไม่ทำความสะอาดเลยจะเอาผมอะไรมา
อาจารย์กรนะฮะ
รีบหน่อย
อาจารย์กร
เขาก็บอกอยู่ว่ายังไม่ได้นั่นเอาของลงจากพื้นก่อนเขาเดี๋ยวเขาจะเก็บมัน
ตังลงมาลูกตังลงมา
นี่อาจารย์บอสตา
เขายังไม่ทำความสะอาดเลย
เนี่ยอาจารย์บอล
ดีครับ
ครับวันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วรู้สึกไงครับ
วันนี้เรามาเที่ยวภูกระดึงนะ
ภูกระดึง
<laughs>
บรรยากาศสวยมากครับผม
เป็นไงครับ รู้สึก
ไม่ครับก็โอเคครับ
รู้สึกอยากถอนใช่ไหมครับ
ครับผม ชิวๆครับ
ชิวๆ
ขึ้นชิว
เดี๋ยวเย็นนี้มีเมนูอะไรครับ
ๆมีกัญชา มี
สายตรวจขึ้นมาตรวจนะ
จานบอลยิ้มนะครับ บอกกัญชา
ยิ้มเลยกำลังดีนะช่วงนี้
กำลังดี ครับวันนี้ ก็ทีมงานกำลังเตรียมตัวไปดูสถานที่ถ่ายทำมิวสิกนะครับ นี่เราจะไปไหนครับ
อ๋อไปไหนก็ได้ครับ
หา location ถ่ายMV ครับผม
รถมารถมาอู้เลือดดิเลือดออกเต็มเลย
ไหนรถ
อันนี้พอจะมีไหมครับ พอจะเหลืออยู่ไหมครับ
นี่ไม่ได้เอามาครับ ที่มวลก็หายครับทำหาย ผมก็ไม่รู้จะไปหายที่ไหนครับ
ผมหลุดเอง วันนั้นผมหลุด
สวัสดีครับ
อะไรหลายรอบแล้วเกินสวัสดี
อันนี้มาถ่าย location ถ่ายงานเราหา location
ที่ไหนครับที่ภู
ภูกระดึงครับ
ภูทับเบิก
ภูบุรีงามนี้
อะไรครับอะไร หยุดทำไมครับ
ก็วันนี้
อะไรหาอะไร
ฝากช่องเฮียชาวาไรตี้
นั่น
X Series D Max 4ประตูด้วยนะครับ
รีบแบบไหมครับ
D Max ฟันดำนะครับ
ฟันดำนะครับ
เอามาใจ
หัวล้าน
ไม่แปลงนี่ครับ
หัวล้านนะ
นี่เราถ่ายงานอยู่
เนี่ยนะขึ้นสบาย
แรปเปอร์
ตังค์ไหม
ขอเข้าเลยดิ
นี่ครับบรรยากาศรอบ
อย่าอยู่เฉย
ๆ เดี๋ยวไปดูสถานที่ถ่ายทำครับ
พี่ก้อน
ครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังไปเดินดูสถานที่ถ่ายทำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย are you new หนูอามันอยู่ตัวหนู
คตรอัมตอยอัมตอยอีกตรงนี้
จะได้โอ้อันนี้ไม่ใช่จริงมีหลาย
หลายเชื้อชาติ
ชนชาติครับ อันนี้ประเทศอะไร
อาสงสิงหวงเสาตาอาโจเดอาภูทับเบิกนะ
<laughs>
อาดาไอดีนี่อา CEO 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 อัมนู่น
CEO อาร์
CEO อัมโกโกโก
โกที่ไหน
เสื้ออะไร
นี่คือ
สัมภาษณ์อาชีพแต่ก่อนน่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีครับ
อาชี
อาชีเฮ้ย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 ลี่
เดี๋ยวผมให้ก่อนพี่โอโทรไปใหม่
ลี่ลี่ลี่
ลีด
ลบ ไร่ กะลีป่ำครับ
อะไรก็กะลีปั๊ม
กะหล่ำปีครับ
ตบมุกด้วย
ผ่านไปเลย เดินผ่านกันไปเลย
อ๋อลืม
ฮะทำไมครับ
เอาเต้เอากระดงเต้เอา สมัคร
ตัวชม
เดี๋ยวผมจะให้ล่ามแปลให้นะครับ เมื่อกี้เขาพูดอะไรครับ
เอาเต้
มาที่ได้ไง
ครับ
นี่มัวแล้วถูก อมเตรเอาเตรอมเตรเอาสมัครเองเตร
เราจะมาถ่ายMVเพลงอยู่ที่นี่
อันนี้เป็นล่ามของเราล่าม
ล่ามบอกแล้ว
อันนี้เพิ่งเอาโซ่ออก
ก็มาลงกันนั่นแหละ
ครับนี่เป็น วิวครับบนภูทับเบิกครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นอะไรนะ
ภูเขาครับ
นั่น
ครับครับขอโทษครับที่ถาม
จะมีหีบสมบัติอยู่แถวนั้น
สมบัตินะครับ
ใช่
เอ๊ะที่วิ่งหนุนอะไรครับ
อ๋อเรือยอช
เรือยอชนะ ครับกำลังหา ทำเลครับ ที่ถ่ายทำ กำลังยืนดู สถานที่อยู่นะ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปไหนกันครับ
แล้วครับผม ไปเที่ยวครับไปเที่ยว
ขอบคุณครับ
ไปเที่ยวตรงเดินตรงฝั่งนู้นนะครับ
เอานี่เป็นคนไทยเหรอ
ชื่องาโกนาชิตา
มันเปลี่ยนไวนะวะ
โกงาอ๋อแล้วมากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เอาคะแนนเตรก็อ้อมเตร
ว่าชินะปอนะ
หัวสีเขียวสางจ้าจ้า
มีทั้งเขมรมีทั้งจีนครับตอนนี้
ได้คนที่โกจะจีน
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 5:30ครับ มี ทะเลหมอกครับนี่ทะเลหมอกครับ สวยครับสวยมาก ไปไหนมาครับอาจารย์จอนไปไหนมาครับ
ไปเดินเล่นครับ
วันนี้อยู่ ที่ไหนครับ
ภูทับเบิกครับ
ภูทับเบิกนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ
ตกครับ เปียก
แล้วทำไมย้ายเต็นท์ขึ้นมานะครับ
เปียกครับ
อันนี้
สวัสดีครับ
รู้สึกไงครับที่มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
หนาว
หนาว <laughs> เออ
นานๆที่จะมีทะเลหมอก
ล้างหน้าครับล้างหน้าครับ
น้องผม
เหมือนจะเพิ่งนอนนะครับ แต่เมื่อคืนสภาพเป็นไงครับเมื่อคืนนี้
โอ้เมื่อคืนอัด นอนแน่นเอียดเลย
กับเสียงใคร ขับรถยนต์ครับเมื่อคืน เมื่อคืนใครขับรถยนต์ครับ
อากาศดีมากโคตรๆเลยครับพอจะนอนหลับ
นี่ครับอันนี้พามาดูอะไรครับนี่
ทะเลหมอก
ทะเลหมอก
ครับผม
ว่ายได้ไหมครับ
ไม่ใช่หัวทะเลครับ
ครับช่วงนี้ก็ เสียอาร์มครับพา ทีมงานทำถ่ายครับ ถ่ายทำ <laughs> ทำมิวสิกอะไรนะครับ เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรวะ
จิ้งจกจานนี้ครับ
เพลงอะไรนะ
นางฟ้าในวงเล่า
นางฟ้าในวงเล่านะครับ นักร้องเป็นใครครับจันกร ครับผม
ชายกรไทรถแห่ครับ
ชายกรนะครับชายกร แล้วก็จะมี ผลงานเพลง จันบอลครับ อันนี้เราอยู่ บนภูทับเบิกนะครับนี่เป็นทะเลหมอกนะครับด้านนู้น สวยครับ นี่อาจารย์จรนะฮะ อาจารย์จรครับ นั่งทำอะไรครับ
จะนั่งหลับครับ
จะนั่งหลับครับเมื่อคืนไม่ได้นอนครับ
ไม่นอนครับฝนตก
ฝนตก
ครับ
เปียกไหมครับ
เปียกครับ
และแฉะไหมครับ
ไม่แฉะอะไรครับเปียก
เปียกแฉะแฉะแยะๆเยอะๆ นี่น้องกระตังมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวไหนมาเที่ยวไหนบอกพอนี้ มาเที่ยวไหน ภูทับเบิก ตรงนู้นอะไรเขาเรียกอะไรนู่น
ทับลังกา
เหมือน ทะเลหมอก
ถ้าเราขึ้นไปอยู่ล่ะ
มี
มันขึ้นไป
ผู้มากางเต็นท์นะครับ
พ่อมันขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ก็หล่น อันนี้เดินตามทีมงานไทยทำมันครับ อันนี้เป็น สวน กะหล่ำปีครับ เฮ้ยใช่ใช่ ใช่ใช่เหรอ
เสียงคนสวนด่า ได้กล้องถ่ายรูปมาไหม